การเล่นที่ดีของนางิแต่ยังดีไม่พอสำหรับระดับโลกคำแนะนำของมาโลจะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาได้หรือไม่ การลงทีมของ เอส ทั้งสองในฝั่งบาสตามิวนิก พี เอ็กซ์ จี ก็ทำเหมือนกัน การปะทะกันของอสุรกายทั้งสี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีครับสาวก Blue Lock ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเพลินเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาสปอยมังงะ Blue Lock ตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า นายต้องตายดูสักครั้งกับตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก ความผิดปกติและวิปริตบอกเลยว่า สอง ตอนนี้มันอย่างแน่นอนครับสำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะฮะเป็นการเปิดตัวของทีม พี เอ็กซ์ จี ที่ค่อนข้างดีมากๆครับผมทั้งการทำประตูของรินแล้วก็ตัวของชิโดเองด้วยนะครับแต่คนที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจสำคัญของ พี เอ็กซ์ จี นั่นก็คือเชาเชวาลีเยนั่นเองครับเริ่มต้นตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า เป็นการย้อนกลับมาอีกหนึ่งครู่ครับที่กำลังแข่งขันอยู่ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอูเบอร์ในตอนนี้อูเบอร์นำอยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งบอลนั้นได้ตกไปอยู่ที่เอจิพร้อมถูกรายล้อมไปด้วยสมาชิกทีมของคู่แข่งคริสปินได้ตะโกนบอกว่าส่งเลยเอจิส่งให้เซชิโร่แต่ทาง เอ จี เองไม่อยากจะทำแบบนั้นสักเท่าไหร่เพราะโดยความที่ตัว เอ จี เลิกสนใจนางนี้ไปแล้วด้วยแต่ยังไงก็จำใจส่งออกไปบอลที่พุ่งออกจากเท้าพร้อมกับการ passing ของอูเบอร์บอลนั้นได้ตรงไปยังนางนี้ด้วยน้ำหนักที่พอดิบพอดีนางนี้รับบอลด้วยท่าสกอร์เปียนแนวรับของทีมอูเบอร์ตั้งป้อมปราการเพื่อจับจอมอัจฉริยะคนนี้นางนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วบอกออกมาว่าลองหยุดฉันดูสิ พร้อมกับวิ่งทะลวงและกระดกบอลข้ามหัวอาเรลและนิโกะอย่างไม่ยากเย็นแต่ปราการด่านสุดท้ายคือดอนโลเรนโซที่บอกกับนางนี้ว่าแย่หน่อยนะ นายไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่พิเศษโอเคไหมการที่ดอนเข้ามาสกัดแบบนี้ทำให้การคิดของนางนี้ชะงักไปชั่วครู่หนึ่งแต่คนที่ดึงสติไว้ได้ก็คือเรโอ นางนี้อย่าลังเลโฟกัสไปที่ประตูซะ นางนี้ที่ถูกสะกิดต่อมความเอื่อยเฉอยเขาตัดสินใจยิงออกไปทั้งๆที่มีตัวประกบอย่างดอนอยู่ซึ่งมุมยิงนั้นแคบมากจนไอคูเข้ามาเอาหัวสกัดไว้ได้ช้าจริงๆว่ะอย่าว่านี่คือทั้งหมดของนายน่าอัจฉริยะจัง ไม่เห็นเหมือนก่อนหน้านี้เลยที่เจออิซึงิมันเกิดอะไรขึ้นกับความคลั่งไคล้ของนายกันแน่ฮะหลังจากการบอกนั้นคำชมของดอนโลเรนโซก็ลอยมาทันทีเยี่ยมไปเลยไอคูการบล็อกแบบนั้นมีมูลค่าแปดสิบล้านเลยแหละ นางงี้ที่ตกใจกับการสกัดบอลของไอคูจนไม่ได้สนใจถึงบอลที่ลอยออกไปและได้ไปตกกับจอมราชายังบัลโลโชเอซึ่งการเคาน์เตอร์ของทีมอูเบอร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วราชาเลี้ยงบอลพร้อมวิ่งความเร็วสูงกับ skill การตอกส้นหลอกอันทรงพลังผ่านคนแล้วคนเล่าแม้แต่เลโอที่วิ่งเข้ามาสไลด์สกัดก็ไม่สามารถต้านทานราชาได้ราชาส่งบอลให้กับนิโกะนิโกะส่งบอลต่อให้ทันทีเป็นการเล่นบอลเร็วคู่ประสานของทั้งสองจนทั้งคู่นั้นลากบอลมาถึงหน้าประตูพร้อมหลุดเดี่ยวดวงตาราชสีห์เปิดทำงานการปิดฉากแฮตทริกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบาโลยิงออกไปจากเท้าขวาด้วยความแม่นยำแต่สิ่งที่เร็วกว่ากลับมาขวางทางของเขาชีต้าสีแดงจิงอิริเฮียวมะเข้าสกัดตัดบอลได้ทันเวลาพอดีบาโลถึงกับเวอร์กันเลยทีเดียวแต่บอลนั้นที่เกิดจากการกระดอนกระเด้งมันได้ส่งต่อดวงของราชาให้กับเอสของทีมชาติญี่ปุ่นชุดเก่าเซนโด ได้วิ่งทะลุกองหลังของแมนไชซิตี้พร้อมใช้เท้าเอื้อมไปแตะบอล จนเข้าประตู หลายคนตกใจกับประตูนั้นเป็นอย่างมาก จนเข้าไปร่วมยินดีกับประตูแรกของเขา ผู้ประกาศกล่าวว่า ด้วยประตูสุดท้ายนี้ แมตช์ที่แปดของ Neo Egoist League ก็ได้จบลงแล้ว อูเบอร์เป็นฝ่ายชนะแมนไชซิตี้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ความเงียบสงัดได้เข้าครอบงำทีมอังกฤษ ความเหนื่อยล้าของอัจฉริยะและเลโอ เข้าขั้นวิกฤต เอจิพูดขึ้นมาว่า เป็นสิ่งที่ยืนยันได้แล้วว่า พวกนายสองคนไม่สามารถยกระดับได้อีกต่อไป นัดหน้าคือโอกาสสุดท้ายของพวกนาย ก่อนที่พวกนายจะเป็นกลุ่มตัวอย่างที่แบบไม่มีอะไรสำคัญ ฉันขอแนะนำให้ออกจากความสัมพันธ์นี้ซะ ฮะ หุบปากเธอไอ้สะใภ้จอมจุน ปล่อยฉันอยู่คนเดียวก็พอ เอจีตอบกันทันทีว่า พวกนายพึ่งพามากเกินไป หากนายปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้น และเพื่อการเติบโตในการพัฒนาสู่ผู้เล่นระดับโลก ในบางครั้ง นายจำเป็นต้องกล้าที่จะแยกสิ่งมีค่าสำหรับนายออกไปจากชีวิต คำพูดเหล่านั้นที่เอจีพูด มันคือความจริงในตอนนี้ของเรโอ พอโดยศักยภาพของเขาสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องร่วมมือกับนางนี้ แต่ท้ายสุดเรโอจะตัดสินใจยังไง ก็ไม่สามารถยังถึงได้ ตัดกลับมาที่หน้าปากประตูของอังกฤษ สไตรเกอร์ทั้งสองได้พูดคุยกัน เฮ้ ราชา เป้าหมายของนาย คืออะไรงั้นเหรอ อะไรที่ผลักดันนายกันแน่ ว่าไงนะ มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ เพื่อเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกไง นางงี้ฟังพร้อมพูดกลับว่า เราจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ หลังจากนั้น บาโลมองกลับไปด้วยความเงียบสงัด ก่อนที่จะแผ่รังสีราชสีออกไป และกล่าวไปว่า ฉัน จะกำหนดยุคสมัยของฟุตบอลในฐานะราชา และทำลายทุกคนที่กล้ามาท้าทายบัลลังก์ของฉัน อ่า เข้าใจแล้ว นาย นายต้องการที่จะเป็นราชาของโลกฟุตบอลใช่ไหม สายตาที่เหยียดหยามของราชาที่มองไปยังท่านผู้อัจฉริยะ มันสื่อถึงความไม่เอาไหนของลูกไก่ที่ไม่รู้ภาษีภาษาเกี่ยวกับฟุตบอลเลย บาโลได้ปรามาสถึงนางนี้ที่ขาดความแข็งแกร่ง ความเจ็บปวด และความหิวโหยในชัยชนะ มันไม่ได้ทำให้ราชาองค์นี้รำคาญแม้แต่น้อย บาโลเลยพูดกลับไปว่า ทั้งหมดที่ฉันเห็นในตอนนี้ คือไอ้ขี้แพ้ที่แกล้งทำเป็นต่อสู้ เพราะว่าแกมันสูญเสียความแข็งแกร่งไปแล้ว ประโยคสุดท้ายก่อนที่นางงี้จะรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของตัวเขา บาโลได้บอกไปว่าจงสิ้นหวังและตายลงซะ ไม่ก็หาจิตวิญญาณที่จริงจังด้วยอีโก้กากาของแก ไม่งั้นแกจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเหยียบเวทีระดับโลกอีก ตัดกลับมาที่อีกคู่ระหว่าง เอฟ ซี บาชาปะทะ พี เอ็กซ์ จี บอลอยู่หน้าชิโด พร้อมใช้ดราก้อนเฮดมงเข้าไป ทำให้จบสกอร์ที่ สาม ประตูต่อสอง ณ ห้องส่งของทางเยอรมัน ทุกคนกำลังดีใจกับลูกสุดท้ายที่ชิโดปิดเกมได้อย่างสวยงาม เฮียวลีพูดหลังเกมจบว่า แม้ว่าลาวินโยจะลงสนามและเล่นด้วยกันกับบาจิระและโอโตยะ เพื่อยกระดับทีม แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่พอสินะ ต้องขอบคุณประตูสุดท้ายเลยของชิโร่ ทำให้ พี เอ็กซ์ จี ชนะในที่สุด อิเซงิจึงพูดต่อฮิโอริว่า เพราะแบบนั้นแหละ พวกเราเลยเป็นทีมที่ไร้พ่ายเหมือน พี เอ็กซ์ จี งั้นแมตช์หน้าจะเป็นการแข่งขันแบบจัดเต็มเพื่อกำหนดชะตาแชมเปี้ยนของ Neo Equalis League เวทีได้ถูกติดตั้งแล้ว และเพื่อเป็นที่สุดของที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ตอนต่อไปทันทีกันเลยดีกว่า เออ เริ่มต้นตอนนะครับ ในตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก นะ Blue Lock ที่ตึกเยอรมัน เป็นการซ้อมหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างคิโยระกับหลวงพี่ คิโยระวิ่งทะลวงผ่านอิงากุริไปอย่างรวดเร็ว อิงากุริโดนกระแทกเข้าอย่างจัง พร้อมกับหงายเงิบลงไปนอนกองกับพื้น คิโยระหยุดบอลไว้ อิงากุริค่อยๆลุกขึ้นมาพร้อมบอกคิโยระว่าขออีกครั้งหนึ่งทั้งสองจึงได้เริ่มต้นซ้อมกันโดยอยู่ในสายตาของมาสเตอร์อย่างโนเอลโนอาที่ดูเคร่งขรึมอย่างทุกที ตัดมาที่ห้องมอนิเตอร์ ภาพได้ฉายถึงรอบการประมูล ผู้ประกาศกล่าวในขณะที่ทีมเยอรมันนั่งอย่างใจจดใจจ่อ และด้วยเหตุนี้การแข่งขันนัดที่เจ็ดและนัดที่แปดได้ผลสรุปแล้ว ต่อไปจะเป็นการประกาศอันดับการประมูลนั่นเองครับผม ยูกิมิยะเปิดประโยคว่า นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของอูเบอร์สินะ โอ้ งั้นนัดนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายสำหรับบโลด้วยนะสิ รวมถึงคนอื่นๆในทีมด้วย อิซึงิตอบทั้งสองคน และพร้อมคิดในใจว่า ใช่แล้วแหละ นี่คืออันดับล่าสุด นี่คือสิ่งที่เราต้องเอาชนะให้ได้ ปัจจุบันมีผู้เล่นถึง สามสิบห้า คนที่ได้รับการประมูล แต่อย่างไรก็ตาม ผู้เล่นเฉพาะอันดับที่ ยี่สิบสาม ขึ้นไปเท่านั้น จะได้เข้าร่วมแข่งเป็นตัวแทนทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ ของญี่ปุ่น อันดับที่ สามสิบห้า นิชิโอกะ สาม ล้านเยน คัตสึเนะซาโตะ อันดับที่ สามสิบสี่ สี่ ล้านเยน อันดับที่ สามสิบสอง วาคาซุกิ ห้า ล้านเยน อันดับที่ สามสิบสอง ร่วม โจ ห้า ล้านเยน ไฮจิ สามสิบเอ็ด หก ล้านเยน อันดับที่ สามสิบ ฮิมิสุ เจ็ด ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบเก้า วานิมะ แปดล้านสองแสนเยน ยี่สิบแปด ฮิอิรางิ เก้า ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นีโอ สิบ ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบหก ฮายาเตะ สิบสาม ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบห้า ดาไล สิบห้า ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบสี่ นานาเซะ สิบหก ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบสาม ไลจิ สิบแปด ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบสอง ฮิโอริ ยี่สิบ ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบ ร่วม ซันเทสึ ยี่สิบสาม ล้านเยน อันดับที่ ยี่สิบ ร่วมอีกหนึ่งคน โทคิมิสึ ยี่สิบสาม ล้านเยน สิบเก้า ฟุคาคุ ยี่สิบแปด ล้านเยน สิบแปด กากามารุกิน สามสิบสอง ล้านเยน อันดับที่ สิบหก รวม คุโรนะ สามสิบสี่ ล้านเยน อันดับที่ สิบหก เลโอ สามสิบสี่ ล้านเยน อันดับที่ สิบห้า คาราสุ สามสิบห้า ล้านเยน อันดับ สิบสี่ ยูกิมิยะ สามสิบหก ล้านเยน อันดับที่ สิบสาม เซนโด สามสิบเจ็ด ล้านเยน อันดับที่ สิบเอ็ด ร่วม นิโกะ สี่สิบ ล้านเยน อันดับที่ สิบเอ็ด นางิ สี่สิบ ล้านเยน อันดับที่ สิบ โอโตยะ สี่สิบสอง ล้านเยน อันดับ เก้า อาริว สี่สิบห้า ล้านเยน อันดับที่ แปด คุนิงามิ ห้าสิบ ล้านเยน อันดับที่ เจ็ด จิงิริ ห้าสิบห้า ล้านเยน อันดับที่ หก ไอคุ หกสิบ ล้านเยน อันดับที่ ห้า บาจิระ เจ็ดสิบเก้า ล้านเยน สีหน้าและท่าทางของแต่ละคนที่ได้รู้ถึงค่าตัวของตัวนั้นแตกต่างกันออกไป เซนโดหลังทำประตูได้หนึ่งลูก ค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด ล้านเยน เขาดีใจเป็นอย่างมาก นานาเซเจ็บใจเพราะอีกนิดเดียวก็จะติด ยี่สิบสาม อันดับแรกแล้ว ไลจิรู้สึกร้อนรุ่มกุ้มใจ พอตัวเขานั้นได้ตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปากเหวพอดี ส่วนนางิและเลโอก็เริ่มรู้สึกถึงชะตากรรมที่ค่าตัวนั้นลดลงอีกแล้ว เลโอคิดในใจว่า ค่าตัวพวกเราลดลงอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้แย่แน่ ดูเหมือนว่า บางสิ่งบางอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงซะแล้วสิ สำหรับอันดับที่สี่ คือชิโด ที่คืบคลานเข้าใกล้อันดับหนึ่งไปอีกก้าว อยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเยน ส่วนอันดับที่สองรวม บาโลโชเอ และอิซางิ ขี่คอกันมาเลยทีเดียว อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยน ส่วนอันดับที่หนึ่ง อิโตชิริน ค่าเหนื่อยรายปีเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านเยน อิซางินั้นได้นั่งมองตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของริน และคิดในใจว่า ค่าตัวยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ริน ทันใดนั้นเสียงประตูได้เปิดออก มาสเตอร์โนเอลกล่าวพร้อมกับเดินเข้ามายังห้องมอนิเตอร์ว่า ณ ที่แห่งนั้นพวกนายนั้นได้รับ ณ ที่แห่งนั้นพวกนายกำลังก้าวข้ามขอบเขต ทุกสายตาในห้องจ้องไปที่เขาและตั้งสมาธิอย่างแรงกล้า พวกนายกำลังจะหยุดกระแสน้ำเชี่ยวอันยิ่งใหญ่ภายในครั้งเดียว และตั้งเป้าไปสู่อันดับที่หนึ่ง พวกนายแต่ละคนมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป แต่ยังไงก็ตาม เป้าหมายของทีมก็ยังคงเหมือนเดิม เยือกเย็นและสมเหตุสมผล แสดงให้ถึงความกล้าหาญและชัยชนะของพวกนายซะ เอาล่ะ มาเริ่มประชุมเชิงกลยุทธ์สำหรับเกมสุดท้ายกัน หลังจากการแข่งขันได้จบลง เราก็จะได้เห็นการพักผ่อนที่ห้องล็อกเกอร์ของทางฝรั่งเศส นานาเซและชิโดกำลังดื่มน้ำ ลินและคาราสุกำลังเช็ดผมให้แห้ง ส่วนคนที่พูดและวิเคราะห์ทุกอย่างนั่นก็คือโลกิ มาสเตอร์อัจฉริยะของฝรั่งเศส วันนี้ทำได้ดีมากเลยนะทุกคน ความเป็นเอกเทศนั้นคือ พี เอ็กซ์ จี งั้นก็มาหารือเหมือนเดิมกันนะ เกี่ยวกับจุดที่จำเป็นต้องปรับปรุง ส่วนของรินที่โลกีบอกก็คือให้เพิ่มจำนวนครั้งในการยิง ส่วนชิโดให้เพิ่มความแม่นยำในการทำประตู พอยิงเยอะแต่เข้าน้อยนั่นเอง คาราสุเปอร์เซ็นต์การดวลชนะขอให้เพิ่มขึ้นอีก ซันเทสึเพิ่มความถี่ในการวิ่ง โทคิมิสึช่วยแนวหลังให้เยอะขึ้น นานาเซเพิ่มความสามารถทุกด้าน เทคนิคการเล่นบอลและการจับลูก ขณะที่โลกีกำลังพูดอยู่นั้น ชาวค่อยๆย่องออกจากห้องอย่างช้าๆ แต่กลับไม่ลอดสายตาที่เฉียบคมของโลกิ บอลที่อยู่เท้าซ้ายได้ซัดออกไปเข้าที่ท้ายทอยของชาวอย่างจังและโลกีพูดเชิงดุใส่เขาเพราะชาวเองยังไม่ได้รับการบ้านจากโลกีเลยชาวเลยพูดว่าเฮ้ย พอโลกีพูดทีไรอ่ะมันนานทุกทีเลยไม่ไหวอ่ะ ค่อยว่ากันตอนเล่นจริงไม่ได้หรอ โลกีสวนยับใส่ชาวพอสิ่งที่โลกีหวังให้เด็กหนุ่มวัยสิบห้าคนนี้ทำคือการเสริมความสามารถของเขา และส่งบอลให้กับโลกิผู้ช่วยให้เขานั้นเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกพร้อมยืนเคียงข้างกายซึ่งตัวเขานั้นจะเป็นคนแบกอนาคตของฝรั่งเศสไว้เองเพราะชาวมีพรสวรรค์มากพอที่จะเป็นคนนั้นที่โลกิหวังไว้ได้แต่ชาวกลับไม่สนใจที่จะฟังแม้แต่น้อยกลับปิดหูปิดตาและบอกโทคิมิสึว่า ถ้าโลกิพูดจบแล้วอ่ะบอกชาวด้วยนะ โลกิยังพูดอีกว่าแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องขาดประสบการณ์อย่างท่วมท้น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมนายต้องมาศึกษาเรื่องนี้ที่นี่ โลกิเดินเข้ามาประชิดตัวชาวอย่างรวดเร็วแต่ชาวดันปิดหูปิดตาและพูดละละลาจนกว่าโลกิหยุดพูดและเมื่อโลกิหยุดพูดเขาจึงตั้งใจฟังอีกครั้งโลกินั้นยังถามชาวอีกว่า เมื่อไหร่นายจะเลิกด้นสดสักที ชาวตอบกลับด้วยความร่าเริงสมกับเป็นเด็กวัยสิบห้าปี แต่คำตอบมันช่างกวนซะเหลือเกิน ยิ่งคุณพูดให้ผมทำอะไรมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งอยากจะทำน้อยลงมากเท่านั้นเดาว่า พอผมเป็นแบบนี้ผมก็เลยชอบทำตรงกันข้ามละมั้ง งั้นก็ไม่ต้องฟังแล้ว อุ้ยพูดอีกพูดอีกโลกิพูดอีก พอทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางโลกิจึงพูดแผนการที่จะทำในนัดหน้าโดยเริ่มจากการอธิบายถึงการทดลองทีมที่ผ่านมาทั้งสามนัดเป็นเพียงการทดลองกองหน้าทั้งสองคนที่มีลักษณะพิเศษรวมถึงพยายามดึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นของเช่าออกมาให้ได้ซึ่งทุกคนได้รับมอบหมายให้คอยสนับสนุนอยู่ในระบบนั้น อีกทั้งยังทำให้ทุกคนแสดงคุณค่าออกมามากที่สุดนั่นเองแต่สำหรับรอบชิง พี เอ็กซ์ จี ต้องเผชิญหน้ากับบาสตาร์ดมิวนิกที่มีโนเอลเป็น master ได้ส่งตัว เอส ทั้งสองอย่างไกเซอร์และอิซังิลงมันเป็นการแย่งชิงและคุมอำนาจโดยความผิดปกติและวิปริตอย่างไม่เคยมีมาก่อนดังนั้นโลกิจึงตัดสินใจและพูดออกมาว่า มันไม่น่าสนใจมากกว่างั้นเหรอ สำหรับความวิปริตนั่นนะ ชาวได้พูดออกมาว่า โอ้ งั้นก็หมายความว่า ถูกแล้วชาว พี เอ็กซ์ จี จะทำตามบาสตาร์ดมิวนิก โดยใช้ลินและชิโด พวกเราจะสู้ด้วยคู่ เอส ของพวกเราที่มีความผิดปกติและวิปริตเหมือนกัน ชิโดได้ยินแบบนั้นแล้วกลับสนุกมากยิ่งขึ้นโอ้โห ฟังดูน่าสนุกดีนี่การต่อสู้ระหว่างจัตุระอสูรสินะ เข้าวงล้อมและกัดกันให้เละไปเลยงั้นเหรอ โลกิตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มที่แสนจะสะใจ นี่คือภารกิจสุดท้ายที่มีความยากสูงสุด โดยใช้ลินจังและชิโดซังที่เป็นนักล่าที่แสนจะดุร้ายของพวกเรา โปรดคว้าชัยชนะจากบาสตามิวนิกด้วย พร้อมหันไปบอกชาวและนี่คือการบ้านครั้งสุดท้ายของนายแต่เขากลับไม่ฟังอะไรเลย จบกันไปแล้วนะครับกับ สอง ตอนนี้ตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า และ สองร้อยสี่สิบหก ซึ่งนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความมันในตอนหน้าๆอย่างแน่นอนครับ แต่ยังไงก็ตามตัวแปรสำคัญในแมตช์หน้าที่จะชูโรงในแมตช์ที่ เก้า นั้นก็คือนางิ ซึ่งได้รู้สึกถึงความไม่เอาหนานเลย และความอ่อนแอของตัวเอง หลังจากที่เขานั้นพิชิตอิซางิได้ ในแมตช์หน้าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร ก็ต้องรอรับชมกันครับผม ส่วนแมตช์ที่ สิบ ตัวละคร สี่ ตัวที่จะชูโรงกันในแมตช์หน้า นั่นก็คือไกเซอร์ อิซางิ ลิน และชิโด ความมหากาพย์ที่มากกว่า สี่สิบ ตอนอย่างแน่นอน มันจะได้ปะทุเร็วๆนี้แล้ว ทุกคนมาช่วยกันลุ้นไปด้วยกันว่าจุดจบของแมตช์การแข่งขัน Neo Egoist League แมตช์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร และอิซางิจะได้ครองบัลลังก์อันดับหนึ่งในการแข่งขันนี้หรือไม่ มาช่วยเชียร์กันครับ และท้ายสุดนี้ยังไงผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ กับตอนต่างๆที่ล่าช้า เพราะว่า เอิมเพราะว่า <laughs> ผมดองเอาไว้นะครับ <laughs> และทำการรวบยอดนะฮะสองตอนในคลิปเดียว ตอนนี้ยังมีหลายตอนที่ยืดยาวกันต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงตอนที่ สองร้อยห้าสิบสอง กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะฮะอย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปสปอยออกมาให้เร็วมากที่สุดเด้อ โอเค วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้กับผมด้วยนั่นเองครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ